ถามลูกรักในครรภ์นั้นเป็นหญิง
ในคันนะ
ตอนไหน จูบจูบกันด้วยนะ อันนี้คือต้องตรงเล็บไหม
ไม่ต้องก็ได้
อ๋อ
อืมอันนี้อยู่ไม่ได้ละ
ห้ามยืนแอคห้ามอยู่ตรงนี้ อร่อยอ่ะ
อร่อย
ไม่ค่อยได้มาทำอะไรอย่างนี้เลย ขอบคุณนะ
เดี๋ยวเราให้ เธอร้องเหรอและตอนนี้เราก็ถึงศาลเจ้า
ให้พูดตลอดเลย ให้หัว
เก่งมาก
ใช่
ใช่ค่ะเราเข้าไปขอพรกัน
ใช่ไม่มีคนเลย
เพราะไม่เพราะว่าปิด
exclusive มาก เอาเราปิดพื้นที่เหรอ
ปิดพื้นที่
เฮ้ย ขอบคุณ จี เอ็ม ที วี นะคะ อ๋อ เป็นศาลที
เป็นศาลเจ้าที่หลายๆคนก็จะมาขอกันเรื่องความรัก
่ ว้า
ใช
ว
่
แต่ก็ไม่ได้จำเป็นต้องเรื่องความรักแบบแค่คู่รักปะแบบ
อาจจะเป็นความรักแบบ
เออ
แฟนๆรักพวกเรา
เออ ขอแบบความรักความเอ็นด
ความรักใช่
ู
ลองมาถ่ายเป็นแบบเป็นแบบเวอร์ชั่นจีน
เฮ้ย รักของเราเวอร์ชันจีน
จีนแล้วก็ใส่แบบ
ใช่แบบอะไร
ชุดจีนอะ
อะไรอ่ะ ยี่สิบสี่ค่ะ
อ่านให้ฟัง
ไหน
ที่ไม่มีเสียงเซียมซีมาจะมาอ่านให้ฟัง
ค่ะ
ใบที่
ไม่ดีเหรอ ทำไมอ่ะ
ไม่
ขำอะไรอ่ะ
ใบที่สี่ไซส์เหมือนไก่คู่
มิได้รู้ปะพบประสบสองรอยเหมือนลูกไก่ฝูงเที่ยวคะนอง
ถามต้องคดีเป็นความนั้นถอยหลัง
เฮ้ยมีทำอะไรวะเนี่ย
แปลกๆ ถามลูกรักในครรภ์นั้นเป็นหญิง
ในคันนะ
ตอนไหน
จบคำทำนายแล้วนะคะยี่สิบสี่เท่านี้เอ่ย
ได้ ใช่ เก็บไว้ที่เดิม ถึงว่าไม่มีคนเอาไปเลย
ภารกิจต่อไป
อืม
เราจะมุกกันไปที่
ที่
ที่ไหนคะ next
next station
next station อ่ะวันนี้เปิด
is
ถนนทรงวาด
ถนนทรงวาดและวันนี้วันจันทร์ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
จันทร์ทำไม อืมอืม
แต่ก่อนไป
ค่ะ
เรามาต้องอะไรต่อ
เราต้องรับภารกิจกันก่อนว่าเราจะไปทรงวาดทำอะไรใช่ไหมคะนี่ต้องเลือกใช่ปะ
ใช่
คนละซองค่ะ
อ้าวคนละซองเหรอ
เอาคนละซองเหรอคะ
ไปเหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือน
อ้าวงั้นเอาอันไหนอ่ะ
งั้นฝากอันนี้ก่อนค่ะ
อ่ะ
อันนี้แหละในมือ Frame of Us
Frame of Us ค่
อือหือ
มาดูกันค่ะ
ะ
ภารกิจคือ
อะไรอ่ะ
อุ้ย
หนูต้องถ่ายรูปทั้งสองคนโดยที่มีแบบให้แบบนี้
ภารกิจคือ อ้า
คุยรูปเยอะม
คนละห้ารูป
น่ารักมากอ่
าก
คนละห้าแบบนะคะ
ะ เช่นอะไรแบบนี้
ใช่
นี่นะคะ
จูบจูบกันด้วยนะ อันนี้คือต้องตรงเล็บไหม
ไม่ต้องก็ได้
อ๋อ
ภารกิจต่อไป Frame of Us
ภารกิจต่อไป Frame of Us
ไปเจอกันเลย
บอกตุ๊กตุ๊กงอนอะ
หรือต้องไปบอกตรงนู้นหรอฟิลจัดผมละ
เนี่ย
เฮ้ยเรามาถ่ายภารกิจกันดีกว่า
ตรงไหนดีอัพ
อุ้ยตรงนู้นนั่นคืออะไรอ่ะ
อันนี้น่ารักเหรอ เช็คอินสักหนึ่งไหมล่ะหนึ่งโพสต์ไหมล่ะวันนี้
โอเคมา ทำภารกิจกันค่ะทุกคน เสร็จแล้วหนึ่ง
น่ารักอ่ะ
อุ้ยหน้ายังเหมือนเลยอ่ะ
วันนี้ไปยืน
หน้ายังไง
วันนี้ไปยืนแล้วพี่ก็ทำอย่างนี้ วันนี้ทำอย่างนี้
เฮ้ยน่ารักว่ะ
อย่างนี้เหรอ
นกนก
เออน่ารักโอเคอ่ะ
คือทุกคน หนูชอบกินขนมเบื้องจัด
อ่ะปัก
ชอบกินสีส้มหรือว่าสีแดง
ชอบกินสีส้ม วันนี้ชอบกินสีอะไร
ชอบกินสี สี
สีแดงเหรอ
สีส้ม
สีส้มนี่ไง
ชอบกินสีส้ม ลองรสนะคะ
ถูกต้องมากครีมไม่เยอะ อื
คือพี่มี่ทะเลถ่ายแล้วแต่ว่าเราจะมาทำภารกิจให้เสร็จกันนะคะเพราะว่าเราอยากรีบทำให้เสร็จเราจะได้รีบไปกิน
ม มา นี่ไงภารกิจตรงนี้กำแพงนี้
หนึ่งสองหยิบตาข้างหนึ่งสอง น่ารักแล้วทุกคน
โอเคโอเคโอเคหนึ่งสองเออเออเออถูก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 เออเออนั่นน่ะค่ะเป็นไป เออ ได้นะ เหมือนอยู่ ได้
น่ารัก
อันนี้ก็คือจุดเช็คอินนะคะแต่ว่าวันนี้ร้านปิด
อืม
ไม่แต่ว่ามันไม่มีตอกมันมีตรอกนี่ไง
เขา แต่มันมีตรอกที่แบบเขาฮิตกันมาก เอาและเหงื่อแตกก็ไม่สน
สวยสักหนึ่งแล้วลูกปะ
คือในกล้องพี่เมียไม่เข้ามาร่วมเฟรมเลย
อ้าวโหโห อืมน่ารัก
อืมอันนี้หยุดไม่ได้ละ
ห้ามยืนแอค
มาดูมาดู พี่มีหยุดละอดละ
ห้ามอยู่ตรงนี้ เขาห้ามยืนแอคเอาหน้าเข้าไปอีกเหรอ
มันมากกว่าคำว่าที
หนึ่งสอ่งสาม
รักที่ฉันอยากให้เธอนะที่รักแค่เราได้เจอเพียงได้สบตาก็รู้ว่าคำนี้ยังเป็นของฉันและเธอเสมอที่
โอ้ย ภาพเป๊ะมากเลยนะ
จริงเหรอ
ค้างไว้นะ
รักทุกครั้งที่ได้ยินคำว่า
ขอดู อ๋อเมื่อกี้เขานั่งพื้นขนาดไหน
รักในใจมันนึกถึงเพียงแค่เธอ
ประมาณนี้
ประมาณนี
อยากให้รู้ไว้ว่า
้ เฮ้ยอันนี้ไม่เคยกินเลยอ่ะน่ากินมากขนมจีบหมูอ๋อเคยกินซาลาเปาร้านนี้อร่อยนะ
เฮ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ ซาลาเปา
เอาปะ
ขอกินได้ปะ
อยากกินอยากกินขนมจีบอ่ะ
จะถึงจุดที่เราจะไปไหมอ่ะ แต่อยากกินขนมจีบเฮ้ยหนูอยากเนี่ยมันเป็นเมนูเด็ดปะ
มันไม่เคยมีหรอ ร้อนเลย
มามามา
ก็ไม่ใช่หนูคนเดียวหรอก
และนี่ก็คือ
คือยิ่งใหญ่กว่าที่คิดมาก
ใช่เป็นชาไทยแล้วก็เป็นขนมจีบ
คือในภาพนึกว่าแบบเออกระจุกกระจิบ
อันเล็กๆ
เติมได้น้ำ
เป็นชาไทยแบบไม่หวานแบบหวานไม่หวาน
อ้าวเหรอ
แต่ว่าหอม มาขนมจีบกันเลยขนมจีบ
อยากได้กระเทียมเยอะ
กินไปเถอะไป
ดีมาก
กินกินไปเถอะ สิบเต็มสิบ
ฟินเลย
อร่อยอ่ะ
อร่อย
ไม่ค่อยได้มาทำอะไรอย่างเงี้ยเลย ขอบคุณนะ จี เอ็ม เอ็มทีวี
อะไรวะ
เดี๋ยวเราไห้
วันนี้เราหวั่นไหวนิดนึง
วันนี้เราแปรปรวนนิดนึง เธอร้องเหรอ เฮ้ยพ่อตื่นรู้เลยปะ
ใช่ อืม ดีใจ ได้กินของอร่อย
ไปกันต่อทุกคน
จุดต่อไปคือ
จุดสุดท้ายจุดแบ็คฮอของนี่แบบ
จุดที่หนูอยากไปมากคือแลนด์มาร์คของทรงวาดก็คือ I wanna Bangkok <laughs> อยากมานานแล้วแต่ไม่ได้มา เดี๋ยววันนี้จะไปดู
โหมีมีบิวด้วย
มีความเหมาะ
พูดจริงจังกว่าภารกิจ
จริงนะทำภารกิจให้กันเถอะเนื่องจากเออตอนนี้แสงหมดแล้วนะคะเราก็
ไปไป เงาไม่ได้แล้วเนาะ
จะเปลี่ยนเป็นเซลฟี่เซลฟี่สองนิ้วแทนคุณต้องเอออย่างไร
เออตรงนี้
มันมากกว่าคำว่าที่รักที่ฉันยกให้เธอนะที่รักแค่เรา
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน
Wood Roof ใช่ค่ะ
วูดบูค่ะ ใช่เป็นการทำภารกิจสุดท้ายของมี่นะคะ คือรูปนี้ นี่ แล้วตอนนี้ก็คือเป็นวิวพระอาทิตย์ตกพอดี
ใช่สวยมาก
ใช่
นี่เอาเครื่องหนูอันนี้
อ่ะแล้วก็คนหนึ่งเซลฟี่ไม่เออ
เราต้องเอาเครื่องพี่มีเซลฟี่
อ่ะ
เอาเห็นพระอาทิตย์ด้วย เห็นปะ
ไม่เห็น เห็นแต่ก็ไม่ค่อยสวย ก็น่ารักดีนะไหนลองดู
นี่เหมือนมากได้ได้ได้
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม เห็นพระอาทิตย์ด้วยนะ
ดูสิดูสิ
เอาดีๆ คือถึงจะไม่เหมือนแต่รู้สึกว่ามูดมันใช่
เราสวยกว่า
มูดมันได้อะครับ
อาดา เสร็จแล้วนะคะภารกิจวันนี้ครบแล้ว
ใช่ก่อนพระอาทิตย์ตกพอดีนะคะเลิศมาก่
ใช
ไหนๆวันนี้ก็มีความทรงจำเยอะแยะ
ครับผม
ครับ
ให้เขียนความทรงจำที่ชอบวันนี้ลงโปสการ์ดให้ถึงกันและกัน
อู
คนละความสุข
้
ความสุข
เออ
ได้เลยค่ะ
เป็นโปสการ์ด of us
ในความคิดของเธอยังมีฉันอยู่ไหม
แอบมีคนแอบลอกการบ้าน
ระยะทาง ของสองเรานั้นดูเปลี่ยนไปยิ่งใกล้เธอมากเท่าไหร
เขียนอะไรวะ
ก็เหมือนว่ายิ่งไกลเท่านั้น
และนี่ก็คือโปสการ์ด
Of Us นะคะ ที่พี่เขียนให้บอนนี่แล้วก็
แล้วหนูก็เขียนให้พี่มี่ ไปดูกัน
อ่ะ สลับกันอ่านละกัน
อันนี้เป็นคือเป็นบทกลอนเหรอ
อะไรอ่านในใจด
อ๋อโอเคิโอเค โอเค รวมๆก็คือสรุปก็คือชอบ
เออ
ชอบค่ะ ชอบโปสการ์ดค่ะ
อ่ะที่นี่รู้สึกไงกับสิ่งที่เขาเขียนให้
รัก
ก็รู้สึกน่ารักดี
หมายถึงโปสการ์ดเหรอ ค่ะ
<laughs> หมายถึงทั้งโปสการ์ดแล้วก็ทั้งคนเขียน
นี่
ว่าวันนี้ Vlog of Us สมบูรณ์หรือยัง
Walk of Us
ได้กินได้เที่ยวได้แบบทำอะไร
โหเราก็ได้ทำทุกอย่างแล้วเนาะได้กินได้เที่ยวได้ถ่ายรูป
ใช่ แต่ถ้ามีเวลามากกว่านี้ก็อยากทำมากกว่านี้
จริงวันนี้อยากกินลงกันเนื้อใช่ไหมใช่
ใช่อยากกินทุกร้านเลยอะที่เดินผ่านแต่ว่าเราไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่
ใช่ถ้ามีเวลาน่าจะถ่ายรูปเยอะกว่านี้
ใช่ใช่
จริงๆมีจุด
ที่นี่น่าจะแบบ
มีจุดแบบจุดถ่ายรูปเยอะมากเลย
ก็ไว้มากันอีก กับ
ได้เลยครับจุดได้ครับดิว
ไหมครับ ดีลดีล
ครับผม
อาจจะไปที่อื่นก็ได้ที่ไหนก็ได้
จริงที่ไหนก็ได้เอาแบบ feel feel แบบเออ feel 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 feel
feel feel นะโอเค โอเคโอเคโอเค
ชอบกันไหมคะ
นี่ใครชอบคอมเมนต์นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe <laughs> นี่เป็นไง อะไรอ่ะก็พูดอะไรผิดอ่ะ
น่ารักดี <laughs> ฝากติดตามซีรีส์ของพวกเราด้วย
อย่าลืมใช่ครับ อย่าลืมติดตามซีรีส์ของพวกเราด้วย แล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
ใช่ครับ
ครับ บ๊ายบาย